ก็สวัสดียามเย็นนะครับวันนี้ก็จะกินต้มปลาครับนี่ครับวันนี้ก็ได้มาสี่แต้มนะครับผันแบงค์ไปหามานะครับ พอดีผมไปธุระนะครับเลยไม่ได้ไปถ่ายตอนตีครับมีตายตรงนี้ ครับ โอ้โหดูตัวครับชูดิ ยังใหญ่เลยเนี่ย ดู ต้มยำต้มยำ ก็เหลืออยู่ในนี้อีกสองตัวนะครับ นี่นี่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ แล้วก็มีนี่อีกนี่ก็ตัวโอ้ใหญ่ครับตัวนี้ นี่น่าจะประมาณ ตัวละโลครับตัวนี้ครับ ดูหัวครับใหญ่เอฟเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูครับ พอๆกับแขนผมเลยครับ เดี๋ยวให้พันแบงค์ถอดเกล็ดปลาก่อน เดี๋ยว มากินต้มปลาด้วยครับวันนี้ครับต้มปลาช่อน เดี๋ยวผมไปหาเครื่องมาให้ก่อน ขุดคาใบมะกรูดก่อน ครับหลังจากถอดเกล็ดเสร็จนะครับก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ โอ้โหใหญ่ครับ ดูช่วงหัวนี่ครับ <laughs> ใหญ่มากเลย พอครัวเรา หาเองกินเองนะครับ
หอมหอมกระเบิด
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับมะขามข่าตะไคร้ ใบผงชูรสนะครับ ครับตอนนี้นายพรานเราก็ใส่ ปลาช่อนลงไป ในน้ำนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะครับเราก็จะได้กินแล้ว ก็ถนัดคนละอย่างนะครับ นี่ครับ พานแบงค์เราก็จะถนัดแนวเบ็ดนะครับ ส่วนผมก็เบ็ดไม่ค่อยถนัดนะครับถนัดแนวปืนนะครับ แต่ก็ไปด้วยกันได้นะครับ วันไหนถ้าปลาไม่ลอยก็ให้ พันแบงค์นะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ แต่ถ้าไหนปลาลอยเราก็ เราก็จะยิงก่อนนะครับ เดี๋ยว รอชม กล้องนะครับใกล้จะมาละกล้องผมไปซ่อมได้ละ เดี๋ยวจะได้ถ่ายฉากยิงให้ดูนะครับ เพราะว่า เวลายิงไปปุ๊บเราไม่มีกล้องถ่ายตอนตอนยิงเราก็ เลยไม่เห็นตอนฉากยิงก็เลยไม่มันนะครับ รออีกแป๊บนึงนะครับก็ ให้ ช่องโก พากินพาเที่ยวนะครับไปทำให้นะครับเดี๋ยว วันที่สิบสามนะครับก็ จะได้กล้องมาละ พอดีอาเขามาเที่ยวบ้านด้วยนะครับ เราก็เลยเอากล้องมาให้นะครับ เราฝากติดตามช่องลุงโกพากินพาเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปไว้ให้นะครับ นี่ครับ ต้มปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่อย่าดูในพานเรากินนะครับ ชิมก่อนนะครับ ครับหาเองกินเองครับ มับ
แซ่บครับ
แซ่บ เดี๋ยวแนวดับคาวก่อนดิ
หน้าจอตกตลกเลย คนกินเหล้ามานั่ง
จดจวด เดี๋ยวลองผมมั่งนะครับ นี่ครับ ตอนปลา อือหือ ยอด ครับ เปรี้ยว เผ็ด แล้วก็เค็มนิดๆแล้วก็น้ำนัวๆโหอย่างนี้นะครับสุดยอด ดับคาวนะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า